ตลาดคริปโตวันนี้นะครับเขียวๆฟินๆอยู่พอสมควรนะฮะเลื่อนไปในเขียวทั้งจอเลยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะฟินๆชื่นชอบกันไปเนาะวันนี้นะครับผมมีข้อมูลสำหรับ Bitcoin นะครับผมแล้วก็ Ethereum รวมถึงอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตามองมากๆนะครับก็คือ Avalanche นั่นเองซึ่งวันนี้เติบโตไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นการเติบโต top ๆในวันนี้เลยก็เป็นไปได้นะก็คิดว่าใครที่เป็นแฟนต่างๆเหล่านี้เป็นแฟนเหรียญต่างๆเหล่านี้น่าจะชื่นชอบสำหรับข้อมูลวันนี้กันนะครับ โอเคก่อนที่จะไปดูกันผมรบกวนนิดนึงเนาะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นในเรื่องของการอัปเกรดในรอบสี่ปีเนาะก็คือ Taproot นั่นเองนะครับก็ส่งผลนะครับผมให้ตอนนี้ราคา Bitcoin ผมคิดว่าน่าน่าที่จะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดอันนี้แหละมั้งนะครับผมทำให้ตลาดคริปโต ฟินๆอยู่พอสมควรเลยนะวันนี้เขียวทั้งกระดานนะก็น่าที่จะต้อนรับวันพรุ่งนี้หรือว่าต้นอาทิตย์ต้นสัปดาห์นะครับผมในวันจันทร์วันพรุ่งนี้ได้อย่างดีเลยนะก็ขอให้วันจันทร์เปิดสัปดาห์มาใหม่ให้มันเขียวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แดงอยู่พอสมควรนะสำหรับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะ Avalanche วันนี้เติบโตมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันข้อมูลสำหรับ Avalanche กันด้วยนะว่ามีมีเรื่องเจ๋งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องเกี่ยวกับ Taproot กันนะครับผมก็เป็นการอัปเกรดเนาะที่จะสามารถที่จะ improve นะครับผมหรือว่าพัฒนา Network นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ privacy นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเปิดความสามารถในการใช้ Smart Contract ถ้าต้องการก็สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่า Taproot คืออะไรเราลองเข้าไปดูได้ที่คลิปของอาจารย์ตั้มที่ฉลก ดอท คอม ใน YouTube ได้เลยนะครับเป็นคลิปวิดีโอนี้เมื่อหกเดือนที่แล้วนะครับผมก็ลองเข้าไปดูกันได้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียกันไปนั่นเองนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ DeFi หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ Ethereum กันบ้างนะครับผมก็ล่าสุดเป็น Layer สองเนาะ ของ Ethereum นั่นเองที่ชื่อว่า Arbitrum นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดมีโปรเจกต์กว่า สองร้อย DeFi แล้วนะหรือว่า สองร้อย โปรเจกต์แล้วที่อยู่บน Arbitrum นั่นเองนะครับผมก็เอ่อเรียกได้ว่า Layer สอง เอ่อน่าที่จะเป็นอนาคตที่คนที่ต้องการที่จะใช้ Ethereum เนี่ยไม่อยากที่จะไปใช้ Layer หนึ่งตัวอื่นเนี่ยน่าที่จะต้องมาใช้ Arbitrum หรือไม่ก็ตัว Optimism นั่นเองนะครับผมก็อันนี้น่าจับตามองเหมือนกันเนาะซึ่งนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ในส่วนของตัว Arbitrum นะครับจะสังเกตว่า Bridge ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ได้พีคอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นในทางที่ดีแล้วกันนะครับในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆที่ Bridge เข้าไปจาก Ethereum นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจาก Covalent เนาะก็น่าจับตาคือตัวนี้มันอาจจะนิ่งๆทรงๆแหละสำหรับตัวโลก DeFi ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้กระแส GameFi น่าน่าจะมากลบอยู่พอสมควรนะคนน่าจะไม่สนใจ DeFi แล้วนะครับผมในช่วงนี้นะก็แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็จะกลับมานั่นเองสำหรับ DeFi ต่างๆก็อยากที่จะให้จับตามองสำหรับ Layer หนึ่งต่างๆด้วยแหละแล้วก็สำหรับ Layer สอง หลายๆโปรเจกต์เลยนะคือ Layer สองเนี่ยมีหลายโปรเจกต์นะครับก็ ลองจับตาดูแล้วกันนะครับผม ทีนี้นะครับผมตัว Arbitrum นะครับไม่ได้ทำแต่แค่ DeFi นะครับผมยังมี เอ็น เอฟ ที Project ด้วยเหมือนกันนะอ่าอันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Random Walk เอ็น เอฟ ที นะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหมือน Generative Art หรือเปล่าคล้ายๆกับ Art Block หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ มันเหมือนเป็นเป็นรูปภาพที่มัน gen มา อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผมเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็สิ่งที่จะสื่อคือ เฮ้ย ตอนนี้มันมี เอ็น เอฟ ที ที่อยู่บน Arbitrum หรือว่าบน Layer สอง ด้วยเช่นเดียวกันนะ เออ มันไม่ใช่มีแต่แค่ตัว Immutable X อย่างเดียวที่ที่ที่จะ host ตัว เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ อันนี้ก็มี เอ็น เอฟ ที ด้วยเหมือนกันสำหรับตัว Arbitrum นั่นเองนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ย ก็ตัว transaction ในแต่ละวันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ถ้าพูดกันตามตรงนะว่าเฮ้ย Layer สองเนี่ยถ้าเราเทียบกับ Layer หนึ่งต่างๆ อาจที่จะยังสู้ไม่ได้นะณขณะนี้ในเรื่องของความใช้งานที่แบบเยอะๆอะไรแบบนี้ยังยังสู้พวก Avalanche ที่เราจะเอาข้อมูลมาให้ดูกันในวันนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากทางคุณเฮเดนนะครับผมก็ Uniswap นะฮะตอนนี้ก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ แต่คือมันก็ยังเป็น Layer หนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ เป็น Uniswap วี สาม เนาะเติบโตนะครับผมตอนนี้ทะลุ สี่ billion เรียบร้อยแล้วในเรื่องของตัว ที วี แอล เนาะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยอดเทรดก็ทะลุ สี่ billion ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกเลยนะ ก็เอ่อคิดว่าน่าจับตามองสำหรับค่าแก๊สก็แพงหนักหนาสาหัส แต่คนก็ยังใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองยังยังยังมีความนิยมอยู่ประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าใครเงินถึงก็ก็น่าจะใช้กันฟินๆนะครับผมประมาณนั้นเนาะรวมถึงนะครับผมตัว Uniswap เนี่ยก็กินส่วนแบ่งการตลาดไปปาเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดเทรดทั้งหมดบน Ethereum นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าอย่าหลับบน Uniswap แล้วกันนะสำหรับส่วนตัวผมผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบใน Uniswap เนาะแล้วก็เหรียญอ่าเหรียญ DeFi ต่างๆ มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะแต่ก็ช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลา DeFi อาจที่จะยังไม่รู้สิคนยังยังลืม DeFi ไปแล้วนะครับผมคิดว่ามันจะกลับมาแล้วผมคิดว่าถ้าตอนกลับมาตอนนั้นอ่ะมันก็อาจจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับโอเคทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู DeFi อ่า layer หนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เราได้เกริ่นไปเนาะก็คือ Avalanche นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะฮะ Avalanche Transaction ปาเข้าไป หนึ่ง ล้านแล้วนะฮะภายใน สอง วัน <laughs> ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ตอนนี้ AVAX หรือว่า Avalanche เติบโตรุนแรงมากๆในช่วงนี้นะครับผมวันนี้เติบโตมากกว่าเอ่อ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่าเติบโตแซงตัวอื่นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะหนึ่งล้าน transaction ใน สอง วันเนี่ยมันมากกว่าเดือน June เดือน July เดือน June เดือน July รวมกันซะอีกนะอันนี้ก็ถ้าใครใช้ Avalanche อยู่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะชื่นชอบกันนั่นเองนะครับรวมถึง Avalanche ก็ burn เข้าไปกว่าพันล้านบาทหรือว่า สามสิบสาม ล้านเหรียญนะครับผมอ่าสำหรับตัว ฟรีนะตอนนี้มันปาเข้าไป สามสิบห้า แล้วนะครับมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์มันจะเป็นเหมือน อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า เลยฮะแล้วก็สิ่งสิ่งนี้ Binance ก็กำลังจะทำเหมือนกันนะสำหรับตัว burn ในตัว transaction นะฮะอันนี้ก็อันนี้คือค่า fee ที่ทาง AVAX เก็บได้เนี่ย burn เลยนะครับผม burn them all นะเห็นไหม burn ทุกบล็อกเลยนะครับป้าป้าบเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยทีละ สามสิบเก้า เหรียญนะครับผมทีละ สี่สิบเจ็ด เหรียญว่ากันไป เนี่ย burn ตลอดนะฮะผมก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ราคา AVAX ค่อนข้างที่จะรุนแรงเติบโต เพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่มันมัน burn ไปเรื่อยๆเนาะคือถ้าเป็น อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า อันนั้นก็ทำให้ Ethereum เกิดความแบบขาดแคลนอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนเลยแหละที่ทำให้ราคาเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฟุตบอลวงการ เอ็น เอฟ ที ต่างๆ Avalanche ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ล่าสุดทาง ท็อปนะครับผมหรือว่าทางที่ขายการ์ดนะครับผมสำหรับฟุตบอลทีมบุนเดสลีกานะถือว่าดังนะครับผมดังนะผมคิดว่าถ้าใครดูบอลน่าน่าที่จะรู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เปิดขาย สามสิบห้า ประมาณสักพันบาทต่อแพ็คนี่แหละสำหรับการ์ดเนาะแต่ก็ขายในไหนฮะ Avalanche นั่นเองนะอันนี้ผมก็คิดว่าน่าที่จะมันมาเริ่มที่จะมีการใช้งานที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็น DeFi ใช้งานเยอะอันนี้ เอ็น เอฟ ที ก็ใช้งานเยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะสำหรับตัว Avalanche นะฮะก็อยากที่จะให้จับตามองเนาะรวมถึง ยู เอส ดี ที Stablecoin นะครับผมก็เข้าไป อยู่ใน Avalanche แล้วด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้คน DeFi ค่อนข้างชื่นชอบเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมภายใน สิบสาม เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนะฮะสามร้อย กว่าโปรเจกต์หลั่งไหลเข้ามาใน AVAX นะครับผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ราคา AVAX ตอนนี้ ถือว่ารุนแรงอยู่พอสมควรนะแล้วก็ล่าสุดคุณคาโปนะครับผมออกมาบอกว่า AVAX นะฮะ สองร้อยนะครับผมอันนี้ก็ว่ากันไปกาวอยู่พอสมควรนะก็ไปศึกษาข้อมูลต่อกันไปนะครับผมอันนี้อาจที่จะผิดเต็มเต็มประตูเลยก็ได้นะถือว่าเป็นข้อมูลความคิดเห็นแล้วกันเพื่อนๆต้องไปวิเคราะห์ต่อกันเองแต่ถ้าเราดูข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ Avalanche เป็น chain ที่คนใช้งานเยอะแล้วกันถ้าเราไม่ได้พูดถึงราคาอะไรต่างๆนะ เออมันมีการใช้งานจริงผมก็คิดว่าน่าจับตามองแล้วกันนะถ้าเราเข้าไปดูที่ DeFi Llama เราจะสังเกตนะฮะว่า chain Avalanche รู้สึกว่าจะอยู่อันดับห้านะรองจาก Terra นั่นเองนะครับผมซึ่งแซง Polygon แซง Arbitrum แซง Fantom แซง Tron นะฮะ รองอยู่แค่ Terra นะครับผมก็ กำลังลดต้นคอ Terra แล้วนะสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยกำลังสู้กันอยู่อย่างหนักหน่วงนะครับถ้าเราคือ Avalanche เนี่ยข้อดีคือมันเป็น อี วี เอ็ม เนาะมันสามารถที่จะให้ Aave นะครับผมรู้ว่าโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Ethereum เนี่ยมาได้นั่นเองนะครับ Abracadabra ก็มา ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ Curve อะไรแบบเนี้ย Trader Joe ที่ดังๆก็มีผมก็คิดว่ามันก็คงที่จะให้คนที่ใช้ Aave อยู่แล้วก็ ไม่ไม่ต้องไปปรับตัวอะไรมากมายก็แค่ bridge เหรียญมาแล้วก็ไปใช้เลยอะไรแบบนี้ก็น่าจะทำให้เกิดการใช้งานที่เยอะเพิ่มมากขึ้นนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับข้อมูลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Taproot เนาะสำหรับข่าวน่าจะเป็นข่าวดีนะวันนี้ตลาดเขียวอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ Arbitrum ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับ Ethereum รวมถึงสำหรับ ที่จะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Chainlink นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าจะเติบโตไปพร้อมๆกับ DeFi นั่นเองเนาะแล้วก็ตัว Uniswap นะครับผมที่มีการเติบโตค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ Avalanche ไม่รู้สิมีโอกาสที่จะไปสองร้อยหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องพิจารณากันเองนะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันในวันนี้หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ